ก็สอบจบแล้วเนาะแต่ว่าตกงานค่ะตอนนี้ <laughs> ตกงานแต่เราได้ตังค์อยู่นะ โรงแรมที่ตาลทำเขาไม่รับ Azubi ที่จบปีนี้ทำการสมัคร Arbeitslos นะคะ เพราะว่าที่จะได้วีซ่าหางานต่อนะคะ สวัสดีค่ะพบกับ Channel itstan นะคะวันนี้ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการขอ Arbeitslosengeld นะคะ ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะคะทำให้งานในโรงแรมคือหางานยากมากๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าโรงแรมก็ยังปิดเนาะแล้วโรงแรมที่ตาลทำอ่ะเขาไม่รับ Auszubildende ที่จบปีนี้นะคะ ซึ่งมันเลยทำให้ตาลเนี่ยไม่มี Vertrag ในการที่จะต่อวีซ่านะคะ ตาลก็เลยต้องสมัคร Arbeitslosengeld นะคะ เพื่อที่จะได้นำสัญญาตัวนี้ไปยื่นวีซ่านะคะ แล้วก็จะได้วีซ่าหางานนะคะ ก็เรื่องวีซ่าเดี๋ยวตาลจะมาขอคุยคลิปหน้านะคะ วันนี้จะขอคุยเรื่องการขอ Arbeitslosengeld ก่อนว่าทำยังไงก่อนที่ตาลจะสอบจบใช่ไหมตาลได้โทรไปถามทาง Arbeitsagentur นะว่าตาลต้องทำยังไงในการสมัคร Arbeitslos เขาก็เลยบอกตาลว่าให้ตาลติดต่อเขาไปหลังจากที่ตาลรู้ผลแล้วว่าตาลสอบผ่านนะคะ พอวันนั้นที่ตาลรู้ว่าตาลสอบผ่านปุ๊บตาลก็โทรหา Arbeitsagentur นะคะ แล้วก็ถามเขาว่าเนี่ยเราสอบผ่านแล้วนะ เราต้องทำยังไงต่อ เขาก็จะสอบถามประวัติเรานะคะ ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เรียนจบอะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อมูลส่วนตัวทั่วๆไปเนาะ จากนั้นนะคะเขาก็จะส่งเอกสารมาให้เราที่บ้านสมัครทางออนไลน์อีกทีนึงนะคะ พวกรหัสพวกอะไรที่เราจะได้อัปเดตข้อมูลในนั้นได้อะไรแบบนี้ เพราะว่ามันต้องใช้รหัสส่วนตัวเนาะ อันนี้เดี๋ยวตาลจะเอาให้ดูนะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับการสมัคร Arbeitslosengeld ทางออนไลน์นะคะ มันก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่รู้เห็นกันไหมเอ่ย จะประมาณนี้เนาะ ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยเว็บไซต์อันนี้นะ แล้วก็ให้ไปตรงไหนตรงไหน ให้เราทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ประมาณสักสองสามวันเนี่ยแหละค่ะ เขาก็ส่งเอกสารหนึ่งมาให้ตาลที่บ้าน เพื่อที่ตาลเนี่ยจะได้เอาเอกสารตัวนี้ไปให้ที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานเก่านะคะ เพื่อที่จะให้ที่ทำงานเก่าเนี่ยเขากรอกเอกสารตัวนี้ ซึ่งพอที่ทำงานกรอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ทำงานบางที่เนี่ยเขาก็จะส่งเอกสารตัวนี้ไปให้ทาง Arbeitsamt เอง แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำใช่ไหม เขาส่งเอกสารตัวจริงมาให้เรา ให้เราเอาเอกสารตัวนี้นะคะโหลดลงไปในเว็บไซต์ Arbeitsagentur ที่เราสมัครเอาไว้อะค่ะ เขาจะมีที่ให้เราเนี่ยอัปโหลดเอกสารในนั้นเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็รอประมาณ คือตอนสอบสอบจบวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ยตันก็จะไม่ได้เงินเดือนจากที่ทำงานเดิมนะคะ เพราะว่าถือว่า Vertrag เนี่ยสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่เราสอบจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทาง Arbeitsamt เขาก็จะให้เงินเรา แทนนะคะ ก็คือจะตกวันละประมาณ สิบห้ายูโรห้าสิบเซนต์นะคะ แต่เราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือตาลโทรติดต่อ Amt ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าเราเราไม่ชัวร์ว่าเออเอกสารเราครบไหมอะไรประมาณนี้ขาดตกอะไรไปบ้าง เราต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะ ก็หลังจากที่เราอัปโหลด แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยนะเอาจริงโหลดเอกสารที่ที่ทำงานเก่าตาลกรอกเรียบร้อย ลงในเอ่อลงในเว็บไซต์ออนไลน์ของทาง Arbeitsamt แล้วใช่ไหมคะตาลก็ไปถามเขาว่าทุกอย่างเรียบร้อยไหมได้เอกสารทุกอย่างหมดแล้วเราแค่รอเงินอย่างเดียวเลย ก็รอไปสักประมาณสองอาทิตย์กว่าๆมั้งหรือสามอาทิตย์ตาลไม่แน่ใจเหมือนกันนะตาลก็มีเอกสารเอ่อที่บอกว่าเราเนี่ยจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่โดนหักค่าอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้จากทางเอ่อ Arbeitsagentur นะคะ ก็อย่างตาลใช่ไหมตาลจบ Ausbildung als Hotelfachfrau ใช่ไหมคะ ตาลก็ได้วันละ สามสิบสองจุดสามสิบ ยูโรนะคะ แล้วก็หักค่าเอ่อ Versicherung อีกก็ หก ยูโร สี่สิบหก เซนต์นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะเหลือ ยี่สิบห้า ยูโร แปดสิบสี่ เซนต์ใช่ปะเราก็จะได้เงินแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะได้แค่ สิบห้า ยูโร ห้าสิบ เซนต์หรือตกเดือนละประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า ยูโรนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการได้เงินตกงานเนี่ยตาลได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมกราคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ในนี้ได้ระบุไว้เนาะจำนวนเงินมันก็จะลดลงนะ ถ้าเกิดว่าตาลขอเพิ่ม ถ้าถ้าหลังจากเดือนมกราคมอย่างเงี้ย ตาลยังขอเงิน Arbeitslos อยู่ว่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเงินเดือนมันจะลดลงเหลือเท่าไหร่ ตาลต้องขอเงิน Arbeitslosengeld เพราะว่าตาลต้องใช้ Vertrag ตัวนี้แล้วตาลต้องใช้ Krankenversicherung ซึ่ง ถ้าเราทำ Arbeitslos ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องจ่าย Krankenversicherung เอง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องจ่ายค่าประกันอะไรนี้เองอ่ะ มันจะตกเดือนละ สองร้อย ยูโรอ่ะ ซึ่งเออ มันไม่คุ้ม ถ้าจะทำ Minijob เขาจะไม่จ่ายค่าประกันให้เราตาลก็เลยต้องสมัคร Arbeitslosengeld นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของตาลเนาะ บางคนเพื่อนบางคนเขาก็ได้เงินเยอะกว่านี้นะ ได้มากกว่าตาลอย่างตาลได้ สี่ร้อยหกสิบห้า ยูโรใช่ป่ะ แต่เพื่อนตาลได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่า เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราต้องถ้าเราต้องจ่ายค่าบ้านเองใช่ไหม แบบมี Vertrag ชื่อเราจะเราจ่ายค่าบ้านเดือนละเท่าไหร่ เราก็จะได้เงินจากทาง Arbeitsamt เนี่ยนะเยอะมากขึ้นนะคะ อย่างเพื่อนตาลก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อย ยูโรกว่าๆประมาณนี้เนาะ แล้วก็พอหลังจากที่เรา เอ่อผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ ทาง Amt เขาก็จะส่งจดหมายมาที่บ้านนะคะ ว่าเออเนี่ยให้ไปอบรมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า ของตาลอะไม่ต้องไปอบรมเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์ Corona เนาะเขาก็เลยเขียนมาบอกแค่ว่าเออเนี่ยมันจะมีเอ่อ telefonische Beratung นะก็คือเอ่อเหมือนกับแบบ อบรมทางโทรศัพท์แทนเขาก็จะเขียนไว้นะว่าเออเนี่ยวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเราไม่ว่างหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่งให้เราเขียน แล้วก็ส่งไปให้เขาเนาะสามารถส่งทางอีเมลก็ได้นะคะไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วแต่ตันก็รอให้เขาโทรมานะเพราะว่าตันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาจะอบรมแบบไหนเขาก็โทรมาคุยเขาถามว่าเออเราชื่ออะไรเราสมัครที่ไหนไปแล้วบ้าง เรา มีปัญหาเรื่องการเขียน Anschreiben ไหมอะไรแบบนี้ให้เขาช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งของตาลเนี่ยทุกอย่างโอเคต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขาตาลลงมือหางานเองหมดเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ถ้าเกิดว่าตาลได้ไปทดลองงานที่ไหนอะไรเงี้ยให้แจ้งให้เขาทราบด้วยเพื่อที่เขาก็จะได้ ปกป้องเราถ้าเกิดว่าทางที่ทำงานที่เราไปทดลองงานอย่างเงี้ยเขาใช้เราแบบมากเกินไปมากเกินกว่าที่แค่การทดลองงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกเราประมาณนี้เนาะทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อยนะก็ตกงานมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ได้งานแล้วนะคะแต่ว่าเป็นแบบ Befristeten Vertrag ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ทำไปก่อนเพราะว่า อยู่แต่บ้านมันก็น่าเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดีอืม ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะเดี๋ยวตาลจะมาตอบเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย